นี่ครับ นี่อยู่ในห้องนะครับผม ยังไม่ได้เปิดโรงเรียนนะครับ เปิดโรงเรียนแล้วแต่เราไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่า ครูเขาห้ามอะครับ เดี๋ยวนี้โควิดยังไม่หายเลยนะครับผม ยังแถลงยังไม่หมดเลยครับ ยังไม่ได้ไปครับ
นี่แม่อยู่ไหน
นาวา นาวาจ๋า ไม่ได้เปิดเทอมนะ นาวา เมื่อไหร่จะเปิดโรงเรียนครับ หืม บ๊ายบาย